ความสำเร็จครั้งสำคัญ มหกรรมความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน Sustainability Expo สองพันยี่สิบสี่ ตลอด สิบ วันเต็ม มีผู้เข้าร่วมงานทั้งออนไซต์และออนไลน์มากกว่า เจ็ดแสนแปดหมื่น คน บนพื้นที่มากกว่า เจ็ดหมื่น ตารางเมตร การรวมพลังครั้งสำคัญ องค์กรชั้นนำด้านความยั่งยืนกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ องค์กร และวิทยากร เจ็ดร้อยห้าสิบ คน สะท้อนถึงแนวคิด บี ทู ซี ทู บี ได้อย่างชัดเจน เพื่อให้ผู้บริโภคหันมาสนใจและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อความยั่งยืนมากขึ้น ร้านอาหารและร้านค้าใน เอส เอ็กซ์ Food Festival กว่า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ร้าน สร้างรายได้มากกว่า ยี่สิบสามจุดเจ็ด ล้านบาท เอส เอ็กซ์ Marketplace สร้างรายได้กว่า สิบแปด ล้านบาทจาก สองร้อยแปดสิบเอ็ด ร้านค้า บรรจุภัณฑ์ที่นำมารีไซเคิลทั้งหมด เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก กิโลกรัม สามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ ยี่สิบหก ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ปรับตัวร่วมมือหาทางออกเพื่ออยู่รอดในวิกฤตโลกรวน พอเพียง ยั่งยืน เพื่อโลก ไทยเบฟ มุ่งมั่นเป็นพลังขับเคลื่อนความยั่งยืน เพื่อสร้างสมดุลที่ดี เพื่อโลกที่ดีกว่า
ภัยพิบัติสะเทือนพลเมืองโลก ถึงเวลาปรับตัว ร่วมมืออย่างยั่งยืน Sustainability Expo เอส เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า มหกรรมด้านความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน สิบ วันจัดเต็มตื่นตากับเทคโนโลยี ฟังเสวนาตัวอย่างการลงมือทำจริง เต็มอิ่มจากเหล่าเชฟชื่อดังช็อปสินค้าดีต่อโลกครบจบในที่เดียว เอส เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก กันยายน ถึง ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์พอเพียงยั่งยืนเพื่อโลก
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน